วันนี้เรามามากินกัน เดี๋ยวดู
ไม่ได้ถ่ายเขาอัดคลิป
มาชูสองนิ้วอ่ะพี่แอดพี่แอดพี่แอดหน่อย
อร่อยมาก ที่สุด
อุ้มอุ้มแหมกินสักกระดูกไม่เหลือเลย
กำลังเมามา
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้พี่ตี้นะคะโอ้โหเหยาะน้ำปลากระเด็นค่ะอ่ะอ่ะแต่ละคนนะคะ
อะไรนะ
เห็นไหมเห็นไหมมองไหมอ่ะอ่า
อย่าอย่าไม่เอา
แดงแดง
เดี๋ยวเมียเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเออเมียใครมาขอเป็นเฟซบุ๊กก็ไม่รู้นะ เมียพี่โน้ต เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมองไม่รู้อ่ะ
ฮะพี่โน้ตมีเมียแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
แปลแปลว่าโดนส่องมาแล้ว
โอ้พี่เก่งต้องยื่นกล้องไกลๆหน่อย
ไอ้หาก็หล่อขนาดนี้กูจะรอดเหรอวะ
นี่นี่นี่ขาดความโชคชัย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย เห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นกันทุกคนนะ เห็นกันทุกคนนะ แต่คนเออคือเขากินกันหมดละ ไปละ ไปกินบ้าง